สวัสดีครับ สวัสดี FC แล้วก็เพื่อนชาว YouTube ไป ในเมื่อคนเดียวรถ2คันก็ปล่อยให้รถวิ่งเองครับ รถไถไปเองครับ เราขับแมคโครไปครับไปเรื่อยๆครับ คาดว่าแมคโครน่าจะถึงก่อนครับ ให้แมคโครถึงก่อน จะรอรับรถไถอยู่นู่นเลยครับ ถ้าเดินแมคโครขึ้นไป แล้วกลับมารถไถมันใช้เวลาครับ เดินไกลด้วย นู่นมาจากนู่น ต้นยูคาลิตัสนะครับ แมคโครแซงแล้วแซงแล้วครับ แซงแล้ว เสียงล้อเรือก็ดังเยียดเยียดเยียด เต่ากับเต่าครับ แมคโครก็เดินเต่าเหมือนกันไม่ได้ต่อซ้ายกับตาย รถไถก็เต่าหนึ่งนะครับ เลี้ยวแล้วเลี้ยวแล้วไปมั่วแล้วนะ มาทางนี้ โอ้บอกให้วิ่งไปนู่นเทเลอร์นู่น ลัดไปทำไมหนูมันไปข้ามคนานั่นน่ะนี่ เริ่มเลี้ยวไปแล้ว เดี๋ยวไปหาพวงมาลัยก่อนครับ บอกไม่ฟังเลย น้ำอะไรเนาะหยดนี่ น้ำมันหรือเปล่าเนี่ย โอ้ย นี่เจอแล้วนี่ จิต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 เลย เอาไงล่ะ มีอะไรอุดได้ไหมนี่ ไกลก็ไม่มี เดี๋ยวไปทำอยู่นู่นก็แล้วกันเดินรถก่อน นะ ขอให้มาก็มาเกินนะทีนี้ ไปตรงมาเลย ใช่ครับ รีบเดินแมคโครไปก่อน น่าจะต้องตัดสายน้ำมันครับ แต่ไม่รู้มีเครื่องมือหรือเปล่า มีคัตเตอร์อยู่ น่าจะได้อยู่ครับ แต่ไม่รู้สายถึงหรือเปล่าอีกแล้ว ไปรอรับนะ ครับ ใช้วิธีใหม่ครับ จะขึ้นเทรลเลอร์แล้วก็เอามือรถแมคโครนี่ค้ำไว้ก่อน ค่อยถอย รถไถเข้ามาใส่สลักครับ ไม่งั้นไม่ได้อันตรายมาก มันเบรกไม่อยู่พอเราขึ้นไปขาค้ำมันพับครับ พอขาค้ำพับปุ๊บนี่รถเกือบร่วงเมื่อเช้านะโอ้ มันดีนะมันลงทั้งสองอ่ะ นึกว่ามันลงข้างเดียวทีแรกโอ้ คนมาดู ครึ่งหมู่บ้าน ตกใจครับมันดังมากครึ่ง ลง มาโน่นแล้วครับโน่นโน่นโน่น โอ้ย มาเรื่อยๆเดี๋ยว รอรับอยู่ตรงนี้แหละ ต้องเอาโต๊ะโรตารี่ขึ้นไปถอดไว้ตรงนั้นก่อนครับเนี่ยถอดไว้ข้างบนปุ๊บ ก็รถไถตั้งลำไว้ แล้วเอาแมคโครดันอันนี้ขึ้นไป สาลี่ขึ้นไป ไปขึ้นแล้วก็บุ้งกีค้ำไว้ แล้วก็จะ ถอยรถไถมาใส่สลักครับ คนเดียวปีนขึ้นปีนลงบ่อยหน่อย เมื่อเช้ากับพี่ชายสองคนตอนลง ก็ มันก็เร็วครับ ถ้าแกจะไปซื้อซูมิโตโม่จะได้ไหมเนาะจะได้ขับไหมเนาะซูมิโตโม่นี่ สถานการณ์ก็บึมบัมบึมบัมอยู่นี่ มีงานมีการได้ทำไหมเนาะ ตึงอีกแล้วครับได้ยินไหมครับ มีวาสนานะครับซูมิโตโม่เขาไหมเนาะ ไว้เจอกันใหม่คลิปหน้าก็แล้วกันครับคลิปนี้สวัสดีครับ